แอบดูเสือ เขียนเลขนะครับ แอบดูเสือ ติวก่อนสอบ แผ่นนี้ไม่ได้สอนเลย ให้เขียนเอง
กินเลยครับ
นี่ครับ นี่ตัวนี้ไม่ได้เขียนเลยครับ ตร
เสร็จแล้ว
วจคำตอบสิครับ ถูกไหมดูสิถูกไหม ถูกหมดไหมครับคลิป
ถูกหมดเลย
แน่ใจเหรอครับ
แน่ใจครับ
โอเค บ๊ายบายก่อนเลยครับ ตรวจเองเหรอ
ไป